ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็กระแสมาแรงมากเลยเนอะเกี่ยวกับยาลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ คิดว่าไม่ใช่แค่ยาลดน้ำหนักหรอกก็คืออาหารเสริมต่างๆ ครีมทาผิว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับทั้งหน้าตาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเนอะวันนี้ก็ มาดูกันคร่าวๆแล้วกัน อันนี้ก็มาจากรายการตีสิบนะคะ ต้องขอบคุณคุณวิทยวัฒน์นะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ อันนี้จะให้ตัวอย่างเกี่ยวกับไซบูทามีนนะคะว่ามันคืออะไร
มีส่วนผสมของ
สารไซบูตรามีนครับ
ไซบูทรามีนนะฮะไซบูทรามีนหรือว่าไซบิวทรามีนพิเศษนะฮะ มีผลข้างเคียงรุนแรงทำลายหลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อตาเฉียบพลันภาวะหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดในสมองแตกหัวใจหยุดเต้นหรือตาย นะครับนี่คือไซบูทรามีนซึ่งจะต้องอยู่ในการควบคุมของหมอสถานเดียวหมอ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะจะต้องเป็นผู้ให้และก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับ
อันนี้ข้อมูลจากทางแพทย์เนี่ย ที่เล่าให้ฟังนะบอกว่าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย คือยาตัวนี้คือห้ามจำหน่ายไปแล้วนะครับ
โอ้
ไม่มีการใช้โดยเด็ดขาด
ไซบูทรามีนห้ามใช้โดยเด็ดขาดแล้วในสหรัฐอเมริกา
ใช่ โดยเด็ดขาดไปแล้ว ใช่ครับอันนี้ข้อมูลจากจากหมอที่ที่ที่ทำการรักษา
โอ้ยแต่นี่ยังมีขายอยู่และขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไป
ใช่ครับ
ไม่ใช่ให้โดยหมอด้วยใช่ไหมครับ
เรียกเรียกว่าแอบขายดีกว่า
ถูกต้องครับ
<laughs> แอบผสมแอบขายดีกว่า
แอบแอบขาย
ค่ะ
เข้าข่ายเป็นยาปลอม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะบอกว่าเป็นยา ที่สกัดมาจากสมุนไพร
ใช่ครับ
แต่ความจริงไซบูทรามีนไม่ใช่สมุนไพรเป็นยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะ
ครับ
สหรัฐอเมริกาเลิกใช้ไปแล้ว
ครับ
เท่าที่ทราบเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงครับเมย์
ก็เหมือนสาวๆทั่วไปเนาะแล้วก็เราก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีอ่าบุกผงแล้วก็มีผลส้มแขก
ครับ อืม
อ่าเราก็เลยใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าก็ถือว่า
ที่เขาเขียนไว้
เขาเปิดมานานแล้ว
มีความมีความน่าเชื่อถือนะในสถานที่จำหน่าย
มีความน่าเชื่อถือเราก็รู้จัก อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนจังหวัดอะไรกรุงเทพ
อ่า
หรือต่างต่างจังหวัด
คือเบื้องต้นพอหลังจากจากหลังจากที่ดูแล้วเนี่ย เภสัชก็บอกว่ายาตัวเนี้ย กำลังมีปัญหาอยู่ กำลังมีการติดตามจับกลุ่มอยู่นะ
โอ้
เหมือนกับว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอ่ะเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงว่าต้องสงสัยว่าจะเป็นยาปลอม
อืม
อือฮึแล้วก็
ทางทางอย.กำลังตามจับอยู่ว่างั้นเถอะ
กำลังตามอยู่ใช่ใช่แต่มันยังเพียงแต่มันยังไม่เป็นข่าวยังไม่มีคนรู้
อืม อืม
ก็เพื่อความแน่ใจนะทางเภสัชก็เอาเอาฉลากอ่ะไปตรวจ นะครับตรวจเบื้องต้นก่อนคือตรวจเลขทะเบียนยาก็คืออย.นะครับ
อืม อืม
ก็แจ้งผลกลับมาว่า ทะเบียนนี้คือถูกยกเลิกไปแล้ว ถึงเรียกว่าเป็นยาปลอมเพราะว่าไม่มีไม่มีอย.เป็นอย.ปลอมเอาเป็นเป็นเลขทะเบียนปลอมอ่ะที่เข้ามาใส่
อ๋อ อืม
ก็เริ่มทำการรักษา มันคือการใช้ยาจะทำได้ก็เพียงว่ารักษาตามอาการนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ แล้วทีนี้ก็ดูว่าอาการของคนที่แพ้ยานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใบตองนะครับท่านผู้ชมครับใบตองที่วางอยู่ข้างๆเตียงคนไข้ซึ่งคุณเมย์นอนไปจะเห็นนะฮะวันลอกหมดทั้งแผ่นหลังนะครับ ค่อยๆดูทีละนิดนะฮะโอ้โหมาดูที่หน้าครับ หน้าของเธอเป็นอย่างนี้ฮะ นี่คือเละหมดนะครับหน้าเละหมดคือที่เห็นอยู่เอ่อก็คือเยื่อบุเยื่ออ่อนทั้งหลายในปากในกระพุ้งแก้มนะฮะตาเยื่อบุตาด้านในหนังตาด้านในนะฮะหมดเลยนะครับภาพต่อไปนะฮะ นี่หลังนะครับที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอยสักนะฮะเป็นอะไรครับ
ผิวหนังที่มันมันเปื่อยแล้วอะครับที่รอรอมันจะลอกจะหลุดอะ
เอาภาพต่อไปค่อยๆดูนะฮะนี่หลังครับ
อันนี้คือคือคุณหมอถือว่าปลอดภัยขึ้นแล้วนะตอนนี้
นี่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ใช่อันนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้แห้งแล้วค่ะ
แห้งแล้วนะฮะ
ตัวนี้
เริ่มตกสะเก็ดครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่คือหน้าตาที่เรากลัวมากนะครับแล้วก็ภาพถัดไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะ
อาทิตย์หนึ่งอ่ะก่อนก่อนเข้าโรงพยาบาลประมาณสักสองสามสัปดาห์ครับ
นี่คือกิน สองสามสัปดาห์เองอ๋อเอาละนี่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 ขนาดกินไปแล้วนะครับ
เพราะว่าหลังหลังจากนี้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว
อืมแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะฮะก็คือคุณโอ๊ตนี่แหละและลูกกี่คนสองคน
สองคน
สองคน นี่คือเราดูแล้วเราสงสารมากแล้วเราเห็นใจมากแต่พอพลาดไปตรงนี้เนี่ย หมอบอกจริงๆไม่น่ารอดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็นี่ก็คือพอสังเขปนะคะ ทีนี้ก็วิธีการเช็คเนี่ย อย่างแรกเราจะจะทานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารผิวต่างๆนะคะ ก็ดูก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยว่า ส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ คำเตือนวันเดือนปีนะคะเลขที่อย.เนาะแล้วก็ดูโรงงานที่ผลิต นะคะ แล้วก็ดูราคาว่า รับได้ไหมกับราคานะคะ แล้วก็ วิธีทานนะคะ ในแต่ละตัวเป็นไงบ้าง แล้วก็วิธีการตรวจเช็คอย.นะคะ ก็ นี่นะคะ ก็เข้าไปใน Google นะคะ search เช็คเลขที่อย.นะคะ นี่นะคะ โอเค แล้วก็จะดูต่างๆ แล้วก็จะมี ให้เราเข้าไปดูนะคะ เราก็จะเข้าเกี่ยวกับ นะคะ ค้นหา นะคะ ค้นหาเลขที่อย.เนี่ยเราก็ลอง search ดูนะจ๊ะ อย่างไอกลูตาไทโอน ของเรานี่นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หกสองเจ็ดนะคะ นี่นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ search เข้าไปนะคะ เลข ก็จะเห็นนะคะว่า ไอกลูตาไทโอน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม สารสกัดจากเกากี้และวิตามิน แล้วก็สถานะคงอยู่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ วิธีง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเนาะ เนี่ยอย่างตัวไอพัสซี ไอพัสซีนะคะ ตัวนี้ ก็เลขที่อย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งห้าแปด นี่นะคะ แล้วก็ search ดูนะคะ ก็ยังอยู่ว่า ไอพัสซี นะคะ เลขที่อย นะคะ สถานะคงอยู่นะคะ หรือว่าตัว ไอ ดี Slender นะคะ เลขที่อย นี่นะคะ อ่า โอเค ไอ ดี Slender นะคะ เลขที่อย ไอ ดี Slender สารสกัดจากชาเขียว ไอแคนาทีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสถานะคงอยู่นะคะ อ่า ค่ะ ก็อะไรก็แล้วแต่ที่เลือกทานหรือว่าเลือกทานเนี่ย ก็ขอให้เราสละเวลานิดนึงในการหาข้อมูลในการ search ข้อมูลดูผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะรับประทานหรือว่าทานจะปลอดภัยดีกว่าเนอะ เพราะว่าเวลาทานเวลาทานเนี่ยมันแป๊บเดียวเองอะแต่ว่าเวลาพังพินาศเนี่ยมันใช้เวลารักษาเป็นเดือนเป็นปีใช้เวลานานมาก ก็คืออย่ามักง่ายนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอยากให้รักชีวิตแล้วก็ตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ หัด ละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นแล้วกัน ก็ขอให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้ผลิตเนี่ย ก็อยากให้ผู้ผลิตเนี่ยมีจรรยาบรรณในการรับผิดชอบในการเลือกสิ่งดีๆ ให้เหมือนกับว่า ลูกค้าเราอะก็คือเหมือนกับคนในครอบครัวของเราเนอะ ถ้าเขาทานอะไรไปก็เหมือนกับครอบครัวเราก็ได้ทานไปด้วยแล้วกัน อย่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวแล้วกันนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ติดตามใน Socialcam แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเน็ตไอดอล หรือว่า คนที่ติดตามแล้วกันนะคะ ก็คือชอบกดไลค์ให้ก็กดแชร์ ก็ขอ ก็ขอวิงวอนให้กับ เพื่อนๆช่วยกันแชร์ แล้วก็ช่วย repost แล้วกันเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นแนวทางให้คนมีสติในการคิดนะคะ มากขึ้นแต่ ถ้า ต้องคิดก่อนว่าเราทำไปเพื่อใคร เราอยากทำเพื่อตัวเอง เราทำให้เพื่อคนอื่น เราต้องรักตัวเองมากกว่าคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะผอม แล้ววันปีฉันไม่เคยผอม ฉันอยากผอมเพื่อผู้ชาย ฉันอยากจะผอมเพื่อคนอื่น อะไรเงี้ย แต่ให้เรารักตัวเอง ให้เราสวมเสื้อผ้าดูดี สุขภาพดี มีทั้งกายและใจที่ดีจะดีกว่าค่ะ อย่า อย่าทำอะไรให้เพื่อคนอื่น เพราะมันจะทำให้เราเหนื่อยเปล่าๆค่ะนะ อยากให้รักตัวเองให้มาก ให้มากที่สุดอะค่ะ ยังไงก็ขอขอบมาก ขอขอบคุณมากแล้วกันนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำอีกแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ